นี่คือหนึ่งในทีมที่เป็นตำนานของลีกฟุตบอลอังกฤษ เป็นทีมที่เคยผงาดขึ้นคว้าแชมป์ยุโรปมาถึง สอง สมัย แต่ก็เคยตกต่ำเล่นอยู่ในระดับแชมเปี้ยนชิพอยู่เกือบ ยี่สิบ ปี ยอดทีมเจ้าของฉายาเจ้าป่า เพิ่งจะกลับมา premier league ได้ไม่นาน ขนาดทีมในตอนนี้ก็ยังเป็นทีมระดับเล็ก แต่ผลงานในฤดูกาลนี้มันอยู่สูงเหลือเกิน ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ อดีตแชมป์ยุโรป สอง สมัย เจ้าป่ามหากาฬ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ชื่อของ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ กลับมาอยู่ในกระแสอีกครั้งครับ จากฤดูกาลที่แล้วยังต้องหนีตายให้พ้นจากการตกชั้นอยู่เลย แต่ซีซั่นนี้พลิกกลับกันอย่างน่าเหลือเชื่อ พวกเขามีผลงานที่ดีมาตั้งแต่เริ่มฤดูกาล มีการเปลี่ยนแปลงในทีมหลายอย่าง นั่นทำให้ฟอร์มของทีมดีขึ้นแบบผิดหูผิดตา เคยถึงขั้นบุกไปชนะลิเวอร์พูลและแมนยูถึงบ้านมาแล้วครับ ตอนนี้เจ้าป่าเป็นทีมที่พอจะพูดว่าอาจจะลุ้น top four ก็ได้ ซึ่งหากย้อนไปในช่วงหลายปีก่อน ฟอเรสต์ก็เคยเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ ทีมของพวกเขาก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งแปดหกห้า หรือราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ปีก่อนนู่นครับ โดยกลุ่มผู้เล่นกีฬาชินนี่เป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่ใช้ไม้ฮอกกี้เล่น พวกเขารวมตัวกันในผับชื่อว่าคินตันอาร์มบนถนนเชคสเปียร์ในนอตติงแฮม โดยข้อเสนอของ เจ เอส คิมชอเปลี่ยนจากการเล่นซินนี่มาเป็นฟุตบอลแทน พวกเขาเลือกให้สีแดงเป็นสีของทีมมาตั้งแต่ตอนนั้น ส่วนตราสโมสรแรงบันดาลใจมาจากตราของเมือง ต้นไม้ในตรานั้นคือตัวแทนของป่าเชียร์วูดอันโด่งดังของเมืองนอตติงแฮมนั่นเอง จากนั้นในปี หนึ่งแปดแปดแปด หรืออีก ยี่สิบสาม ปีต่อมา ฟุตบอลลีกอังกฤษก็ถูกก่อตั้งขึ้น ทว่าฟอเรสต์กลับถูกมองว่าไม่ดีพอจะเล่นในลีกอังกฤษตอนนั้น พวกเขาต้องไปเล่นในลีกฟุตบอลอาริอันที่เป็นคู่แข่งแทน อย่างไรก็ตามครับ ต่อมาทั้งสองลีกก็รวมตัวกันทำให้เกิดฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งและดิวิชั่นสองขึ้น ซึ่งฟอเรสต์ได้เล่นในดิวิชั่นหนึ่งในฐานะแชมป์ลีกอาริอัน หลังก่อตั้งสโมสรมาได้ สามสิบสาม ปี ในซีซั่น หนึ่งแปดเก้าเจ็ดถึงเก้าแปด ฟอเรสต์ก็สามารถคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพสมัยแรก และถือว่าเป็นเกียรติประวัติอันยิ่งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่มีทีมมา แต่หลังจากนั้นมาครับ พวกเขาก็เป็นทีมเงียบๆ มีขึ้น มีลง มีแชมป์ เอฟ เอ คัพอีกสมัยในปี หนึ่งเก้าห้าแปด หนึ่งเก้าห้าเก้า และเป็นแชมป์เดียวในช่วงนั้น จนเข้าสู่ยุคของกุนซือที่เป็นตำนานของทีม นั่นคือไบรอันครับ เขาเคยเป็นอดีตกุนซือของทีมอริอย่างดาร์บี้เคาน์ตี้ และเคยพาดาร์บี้คว้าแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งมาแล้วในฤดูกาล หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ครับ เข้ามารับตำแหน่งกุนซือฟอเรสต์ในวันที่ เก้า มกราคม หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ครับ ก่อนจะมาคุมเจ้าป่า เขาเพิ่งโดนปลดจากการเป็นผู้จัดการทีมของลีด ซึ่งเป็นการทำงานเพียงแค่ สี่สิบสี่ วันเท่านั้นเอง เพราะไปมีปัญหากับกลุ่มนักเตะ นั่นเป็นเพราะเขาคือบุคคลที่เปี่ยมไปด้วยอีโก้และฝีปากคมกริบ แต่ถ้ามีเพียงแค่นั้นเขาคงกลายเป็นตำนานของทีมไม่ได้ เขาเป็นกุนซือที่เก่งกาจอย่างแท้จริง พาทีมเขียนหน้าประวัติศาสตร์ที่น่าเหลือเชื่อ เป็นที่เคารพของลูกทีม และสามารถสร้างพลังใจขั้นสุดให้กับทุกคนได้ ท่ามกลางช่วงเวลาที่ยากลำบากครับ สามารถปลุกใจให้นักเตะฮึกเหิมได้ ไม่เพียงเท่านั้น เขายังมีเทคนิคฟุตบอลอันล้ำลึกอีกด้วย ประวัติศาสตร์ที่เขาทำไว้นั้น ไม่ใช่แค่เรื่องของสโมสรเท่านั้นครับ แต่การพาทีมคว้าแชมป์ยุโรปถ้วยใหญ่อย่างยูโรเปียนคัพหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปัจจุบันสองสมัยซ้อน เป็นเรื่องที่ยังไม่มีใครในอังกฤษทำได้ด้วยซ้ำจนถึงทุกวันนี้ เขาทำให้ทีมที่ก่อตั้งสโมสรมา หนึ่งร้อย ปี มีแค่แชมป์ เอฟ เอ คัพสองสมัย กลายเป็นทีมที่เป็นทั้งแชมป์ลีกและแชมป์ยุโรป ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ใครๆนั้นก็ทำได้ ตอนที่คัพเข้ามาครับ ทีมอยู่ดิวิชั่นสองในอันดับที่ สิบสาม และจบด้วยอันดับที่ สิบหก ในซีซั่นนั้น มันอาจจะดูไม่ดีเท่าไหร่ แต่ครับก็ยังคงได้เวลาทำงาน เขามีนักเตะดีๆในทีมหลายคน กองกลางอย่างเอียนโบเยอร์ที่เคยคว้าแชมป์กับแมนซิตี้มาแล้ว จอห์นโรเบอร์สันและมาร์ตินโอนิลที่เคยเป็นเด็กปั้นก็ถูกซื้อกลับมา ขณะเดียวกันครับก็ซื้อตัวจอห์นแม็กโกเวนและจอห์นโอแฮร์ที่เป็นนักเตะคู่บุญมาจากลีดทั้งสองคนเคยเป็นนักเตะชุดที่คว้าแชมป์กับคัพที่ดาร์บี้ด้วย ในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ครับครับดึงเอาปีเตอร์เทเลอร์เข้ามาเป็นผู้ช่วย เขาเคยทำงานร่วมกับคัพสมัยคุมฮาร์ตลีพูลมาก่อน ทั้งคู่เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทที่เข้าขารู้ใจกันทำงานด้วยกันราบรื่น แชมป์แรกที่พวกเขาคว้าให้ทีมได้คือแองโกสติสครับในปี เจ็ดหกเจ็ดเจ็ด จากนั้นพวกเขาก็คว้าอันดับ สาม ของดิวิชั่น สอง เลื่อนขึ้นมาดิวิชั่น หนึ่ง ได้ หลังจากขึ้นชั้นมา พวกเขาซื้อนักเตะมาร่วมทีมหลายคนครับ หนึ่งในนั้นคือปีเตอร์ชิลตันจากสโต๊กที่ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์คนต่อมาครับเป็นผู้รักษาประตูระดับตำนานของชาติ ฟอร์มของทีมในซีซั่นนั้นแรงอย่างเหลือเชื่อ ไม่เหมือนกับทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมา พวกเขาเป็นจ่าฝูงตั้งแต่สัปดาห์ที่ เก้า และยิงยาวจนเป็นแชมป์ ฟอเรสต์เป็นหนึ่งในไม่กี่ทีมครับที่เลื่อนชั้นขึ้นมาแล้วคว้าแชมป์ได้ทันที และเป็นทีมล่าสุดที่ทำได้จนถึงทุกวันนี้ นอกจากนี้ยังไม่แพ้ใครในลีกถึง ยี่สิบหก เกม ตอนเป็นแชมป์ก็แต้มห่างอันดับ สอง อย่างลิเวอร์พูลถึง เจ็ด แต้ม พร้อมกับเป็นดับเบิลแชมป์ด้วยการคว้าแชมป์ลีกคัพได้ด้วย ฤดูกาลต่อมาครับปี เจ็ดแปดเจ็ดเก้า พวกเขาแพ้ในลีกแค่ สาม เกม แต่ผลงานหนักเสมอถึง สิบแปด เกมทำให้จบแค่รองแชมป์เท่านั้น แม้แชมป์ลีกจะป้องกันไว้ไม่ได้ แต่ป้องกันแชมป์ลีกคัพไว้ได้ครับ แต่ถ้วยใหม่ที่ทีมได้ไปเล่นคือยูโรเปียนคัพ พวกเขาเอาชนะลิเวอร์พูล เอ อี เค เอ เทน กาสฮอปปอซูริก เอฟ ซี โคโลน แล้วชนะมันโมจากสวีเดนไปได้ หนึ่งศูนย์ ในนัดชิงชนะเลิศ ทีมของฟอเรสต์ยังคงยอดเยี่ยมครับ แม้ผลงานในลีกจะยังแย่อยู่ และมันก็แย่กว่าเดิมช่วงกลางซีซั่น มีไม่ชนะใคร หก นัดรวดด้วย เคยหล่นไปอยู่อันดับเลข สอง หลัก ยังดีที่กลับมาจบอันดับที่ ห้า ได้ทำให้พวกเขาไปเน้นหนักในรายการยุโรปเพื่อป้องกันแชมป์และไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง ด้วยการเข้าไปชิงชนะเลิศได้อีกครั้ง และต้องเจอกับสิงห์เหนือฮัมบูร์กซึ่งฟอเรสต์สามารถชนะได้ หนึ่งศูนย์ และคว้าแชมป์ยุโรปถ้วยใหญ่ สอง สมัยติดต่อกัน เป็นสถิติที่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีทีมไหนของอังกฤษทำได้ครับ ความจริงลีกคัพก็เกือบป้องกันแชมป์ได้เหมือนกัน แต่ไปแพ้วูฟในนัดชิงชนะเลิศ หนึ่งศูนย์ อย่างน่าเสียดาย จากนั้นครับทีมก็เข้าสู่ช่วงขาลง ความระหองระแหงกันของคัพกับเทเลอร์ รวมถึงปัญหาด้านหนี้ของสโมสรที่พอกพูน ทีมก็เริ่มปล่อยนักเตะตัวหลักออกไป บรรดานักเตะชุดแชมป์ยุโรปก็ค่อยๆหายหน้าหายตากันไปทีละคนสองคน ผลงานของทีมก็ยิ่งตกต่ำลงไปเรื่อยๆ ในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ครับ ปีเตอร์เทเลอร์ผู้ช่วยของคัพก็ออกไปคุมดาร์บี้ที่เป็นทีมคู่ปรับ เทเลอร์เคยเปิดเผยในภายหลังด้วยนะครับว่าทั้งคู่มีปากเสียงถึงขั้นจะลงไม้ลงมือกัน การไปคุมดาร์บี้ของเทเลอร์นั้นสุดแสบครับ เขาดึงเอานักเตะของฟอเรสต์ไปหลายคน คัพกับเทเลอร์บาดหมางกันหนักๆทั้งๆที่เคยเป็นเพื่อนสนิทกัน แต่เทเลอร์ก็คุมทีมถึงแค่ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ เท่านั้น เพราะมีอาการป่วย เขาจากไปอย่างกระทันหันจากโรคพังผืดในปอดในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ โดยที่คัพกับเขายังไม่เคยคืนดีกันด้วยซ้ำ ซึ่งคัพยอมรับว่ามันเป็นความผิดพลาดที่สุดในชีวิต คัพเป็นคนมีอีโก้สูง เขาเคยไม่คิดจะคืนดี แต่วันที่เสียเพื่อนไป เขาก็รู้สึกว่าอีโก้นั้นเป็นภัยกับตัวของเขาเองอย่างมาก ทั้งๆที่แค่โทรไปหากันก็น่าจะเคลียร์กันดีๆได้แล้ว แต่มันไม่เกิดขึ้นจนตายจากกันไป พวกเขากลายเป็นทีมที่ไม่มีความคงเส้นคงวาเลยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นทีมระดับกลางตาราง มีบางปีขึ้นมาหัวตารางได้บ้าง แต่ก็ไม่สามารถรักษาฟอร์มต่อยอดไปปีต่อๆไปได้ครับ ไบรอันคัพกลายเป็นคนที่หมดไฟ คุมทีมไปวันๆแล้ว จนเข้าสู่ยุคพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล หนึ่งเก้าเเก้าสอง หนึ่งเก้าเก้าสาม ฟอเรสต์จบอันดับที่ ยี่สิบสอง และต้องตกชั้นลงไปแล้วครับก็วางมือ พร้อมกับส่งท้ายด้วยการขายดาวรุ่งชั้นดีของทีม ด้วยราคาสถิติของอังกฤษ ดาวรุ่งคนนั้นชื่อว่ารอยคีน เขาขายให้กับแมนยูด้วยค่าตัว สามจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์ หมดยุคครับ ฟอเรสต์ก็กลายเป็นทีมธรรมดาธรรมดา ด้วยการบริหารงานที่ผิดพลาด แม้จะกลับมาพรีเมียร์ลีกได้บ้าง แต่ก็ต้องตกชั้นกลับไปในเวลาไม่นาน เคยหลุดไปถึงลีกวันด้วยครับ ก่อนจะรักษาระดับตัวเองไว้ที่เดอะแชมเปี้ยนชิพได้ในระยะหนึ่ง เคยเป็นทีมใหญ่ มีชื่อเสียง เคยเป็นแชมป์ยุโรป แต่ก็ไม่มีอะไรน่าตื่นตาอีกเลย เข้าสู่ช่วงปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ฟอเรสต์ก็มีการเปลี่ยนมือเจ้าของ ผู้ถือหุ้นใหญ่กลายเป็นเอวันเจลอส มารินาคิส นักธุรกิจชาวกรีกเขาพยายามเติมเงินทุน และพยายามพัฒนาทีมให้ดีขึ้น จากการรอดตกชั้นแบบหวุดหวิดอันดับก็ดีขึ้นในฤดูกาลที่ สอง จนฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ทีมก็ดึงสตีฟคูเปอร์เข้ามาคุม เขาพาทีมจบอันดับ สี่ และเอาชนะในการเพลย์ออฟเลื่อนชั้นกลับมาพรีเมียร์ลีกได้ในที่สุด พวกเขาใช้เวลานานถึง ยี่สิบสี่ ปี ถึงจะกลับมาเล่นในลีกสูงสุดได้ การกลับมาพรีเมียร์ลีกซีซั่นแรกดูจะเป็นการบริหารที่ผิดพลาดไม่น้อย พวกเขาลงทุนซื้อและยืมนักเตะมาร่วมทีม ในช่วง สอง ตลาดมากถึง สิบเจ็ด คน แม้ว่าจะมีเป้าหมายในเรื่องพยายามเอาตัวรอดในพรีเมียร์ลีก แต่มันก็สร้างความเปลี่ยนแปลงมากเกินไป จนคูเปอร์ไม่สามารถประคองทีมได้ เลยผลงานย่ำแย่ แล้วกุนซือผู้พาทีมขึ้นมาเล่นพรีเมียร์ลีกก็โดนปลดในเดือนธันวาคม ทีมแต่งตั้งให้นูโน่ เอสปิริโตซันโตเข้ามาคุมทีมแทน การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ประคองให้ทีมเนี่ยจบอันดับที่ สิบเจ็ด รอดตกชั้นได้ครับ ฤดูกาลนี้เริ่มขึ้นด้วยเป้าหมายไม่ต่างจากเดิม แต่มีการเสริมทัพที่ได้ประสิทธิภาพมากขึ้น แม้จะเติมมาหลายคน แต่ระบบของนูโน่ก็ลงตัวมากขึ้น ตอนนี้ฟอเรสต์เป็นหนึ่งในทีมที่ทำผลงานได้อย่างน่าเอาใจช่วย พวกเขามีแต้มอยู่ในกลุ่มหัวตาราง ซึ่งหากยังรักษาเนื้อรักษาตัวดีๆ เอาตัวรอดผ่านช่วงคริสต์มาสอันทรหดไปได้ พวกเขาก็สามารถลุ้นอันดับไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้ในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอน ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ